เครื่องสับใบไม้ประสิทธิภาพสูง สับเร็ว สับไว จัดการใบไม้ในปริมาณที่มากได้ในพริบตา พบกับโลกสวยด้วย Bcg model กับรักวนา บีซีจีโมเดล ครั้งนี้รักวนา บีซีจีโมเดล ก็มีนวัตกรรมเครื่องสับใบไม้ที่ชุมชนก็สามารถผลิตกันเองได้ มาเล่าสู่กันฟัง เนื่องจากปัญหาการร่วงหล่นและการทับถมของใบไม้ในปริมาณที่มาก ทำให้เกิดปัญหาในการจัดการหลายอย่าง เช่น สถานที่จัดเก็บ การขนส่งหรือขนย้ายออกจากพื้นที่ การกลายเป็นเชื้อเพลิงจำนวนมาก ทำให้เสี่ยงต่อการเผาไหม้ในพื้นที่นั้นๆ จนก่อให้เกิดปัญหาไฟป่าและการเผาในพื้นที่ต่างๆ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ เศรษฐกิจของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงได้มีการส่งเสริมให้มีการนำใบไม้ไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำผลิตภัณฑ์ ภาชนะในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาน ชาม ถ้วย หรือการส่งเสริมการทำเสวียนเพื่อจัดเก็บใบไม้ หรือทำปุ๋ยหมัก แต่ด้วยปัญหาที่ใบไม้มีจำนวนมากมหาศาล ทำให้ก็ยังมีใบไม้อีกจำนวนมากที่ยังร่วงหล่นและทับถมจนล้นเสวียน จนในที่สุดไม่สามารถจัดการใบไม้เหล่านั้นได้ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ในพื้นที่นั้นๆ หรือหากจะขนออก หรือนำไปขาย ก็ไม่คุ้มกับค่าขนส่งและค่าแรง เนื่องจากใบไม้มีปริมาตรที่หลวมและมีมวลที่เบา จากปัญหาดังกล่าว รักวนา บีซีจีโมเดล จึงได้พัฒนาและออกแบบเครื่องสับใบไม้ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถสับใบไม้ได้อย่างรวดเร็ว จัดการใบไม้ในปริมาณที่มากได้ในพริบตา ใบไม้หนึ่งเข่ง ใช้เวลาสับเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นเอง และเป็นแบบที่ชุมชนสามารถผลิตเองได้ เราได้ออกแบบเครื่องสับใบไม้ไว้ สาม แบบ แบบแรกเป็นแบบที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้นกำลัง เป็นแบบที่สะดวกต่อการใช้งานมาก ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ แต่มีข้อจำกัดที่ต้องใช้ในบริเวณที่มีไฟฟ้าเท่านั้น แบบที่สองเป็นแบบที่ใช้เครื่องยนต์เป็นต้นกำลังสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า แบบที่สามเป็นแบบที่ใช้รถไถเป็นเครื่องต้นกำลัง ซึ่งมีข้อดีก็คือสะดวกสามารถใช้ในพื้นที่ที่ต้องมีการเคลื่อนที่ไปด้วย เช่น ในพื้นที่ป่า ในพื้นที่สวน ใบไม้ที่สับแล้วจะมีขนาดเล็ก ละเอียดตามที่เรากำหนดได้ ทำให้มีปริมาตรลดลง แปดถึงสิบ เท่าตัว ทำให้ง่ายต่อการจัดการ หรือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เช่น นำไปผสมกับดินสำหรับปลูกต้นไม้หรือพืชผัก นำไปปกคลุมหน้าดินหรือแปลงผักเพื่อรักษาความชุ่มชื้น และที่สำคัญหากนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ก็จะทำให้ได้ปุ๋ยหมักในเวลาที่รวดเร็วขึ้น และลดขนาดของกองปุ๋ยหมักประหยัดพื้นที่ หรือหากต้องการขนย้ายหรือจะนำไปขาย ก็ทำให้เกิดความประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งและค่าแรงได้หลายเท่าตัว และในท้องที่จังหวัดพะเยา ได้มีชุมชนทำปุ๋ยหมักจากใบไม้จำหน่ายแล้ว ถือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มอีกหลายเท่าตัว จากใบไม้กิโลกรัมละไม่เกินหนึ่งบาท เมื่อกลายเป็นปุ๋ยหมักแล้ว ก็จะขายได้ในราคากิโลละสิบกว่าบาทขึ้นไป ซึ่งจะได้นำเรื่องราวการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้มาเล่าสู่กันฟังในตอนต่อๆไปสำหรับการทำเครื่องสับใบไม้ในท้องที่จังหวัดพะเยา เราก็ได้มีการถ่ายทอดวิธีการผลิตให้แก่ชุมชนไปจำนวนหนึ่งแล้ว และก็มีแผนที่จะขยายผลไปสู่ชุมชนต่างๆให้ได้มากที่สุด เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน สามารถติดตามเรื่องราวดีๆ และนวัตกรรมที่น่าสนใจจากรักวนา บีซีจีโมเดล ได้ที่ช่องโลกสวยด้วย Bcg model ไปกับรักวนา บีซีจีโมเดล ร่วมพัฒนานวัตกรรม รักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแก่ชุมชน